เย้ สวัสดีครับ ผมณัฐวิทย์จากช่อง WORK Studio นะครับผม วันนี้นะฮะเรามาเล่น BB gun กันนะครับผม แบ่งทีมเล่นแข่งกันนะครับ ก็จะมีช่องแฮชแท็กฝรั่งไทยแท้ๆนะครับผม
สวัสดีครับแฮชแท็กฝรั่งไทยแท้ๆนะครับผม
วันนี้เขาพาเพื่อนซีสุดโปรดเข้ามาด้วยนะครับ เอามาให้พวกผมยิงอะครับ
เดี๋ยวเราก็รู้เนาะ
เรารู้ดิ
ได้ข่าวว่าเขาเล่นมาก่อนแล้วมีประสบการณ์แล้วพวกผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับ อันนี้ก็เพื่อนผมที่พิษณุโลกนะครับ ก็ชวนมาไล่ยิงฝรั่งนะครับ อยากรู้ว่าฝรั่งแผลแดงเป็นยังไงครับฮะ
อยากโดนยิงจากฝรั่งใช่ป่ะ เดี๋ยวไม่เจ็บเนาะไม่เจ็บเนาะ
เห็นไหมเพื่อนตบมุกเองก็กติกาง่ายๆเลยใครโดนยิงก็ยกมือแล้วเดินออกจากสนามไปเลย แล้วก็เราจะมีตัวก่อกวนนะครับ ก็คือน้องเจดนะครับเอาเจดมาเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวยังบ้าดิเนี่ยเจดนะครับผมจะเป็นตัวประกันนะครับ ถ้าเกิดเจดวิ่งตัดสนามไปแล้วใครยิงโดนเจดเนี่ยคนนั้นต้องออกจากเกมแล้วแพ้ทั้งเกมเราจะแข่งกันทั้งหมด3เกมนะครับผมใครห้ามยิงเจดนะเจดเป็นตัวประกัน วิ่งตัดปุ๊บเจดโดนยิงปุ๊บเจดชี้เลยใครยิงผมสมมติว่าพี่ดิวยิงยุงก็บอกเลยทีมนู้นยิงผม
เอาเกมเลยเอาเกมตอนนี้เลย
โอเค ยัง ครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าแบ่งทีมกันทีมสีฟ้ากับทีมสีแดงนะครับผมไหนทีมสีขอเสียงทีมสีฟ้าหน่อยครับ ไหนทีมสีแดงครับน้องๆ
ก็เราชนะอยู่แล้วก็ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ
เรามาน้อยไงแต่ 100%
เฮ้ย
โอเคเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่านะครับผมไปดูกันเย้ โอเคครับเจอกันครับผม
แกล้งแพ้เดี๋ยวผมแกล้งแพ้ก่อนเกมแรกว่าผมอยากยิงตัวประกัน
โอเค
ผมจะฆ่าตัวประกันให้หมดแม็กเลย
เอางี้ พร้อมครับ
มาพร้อมนะครับเริ่มครับ
โอ้ยยากมากเลยนะ ไอตัวประกันมัน โอ้ยแพ้
ฟ้าออกหนึ่งครับโดน แดงออกหนึ่งครับแดงออกหนึ่ง
เสียงมากเลยเป็นไงพี่
ใครโดนครับใครโดนออกเลย แดงเหลือหนึ่งบุกเลยครับ แดงได้ครับ
เอาไอ้แค่
ไม่พี่ผมโดนนานแล้ว
แพ้ใส่โปรหรือเปล่าครับแพ้ใส่โปรหรือเปล่าครับ
ชนะแล้วครับ ฮะ เล่นเกมทุกวันนั่นแหละครับ
ไม่พูดเยอะครับไปตามใหม่ครับไปตามใหม่
เจดระวัง
น่ายิงเนาะ
ขวาหนึ่งขวาหนึ่ง
วิ่งแล้วน่ายิงมาก
reload reload
ไอ้เชี่ยมึงเต้นเชี่ยอะไรตรงเนี้ย ช้ากระสุนไม่ออก
เร็วเร็วเร็วมาขวามาขวาดิ
ไม่ออก
ไปไม่ได้อะล็อกเหรอ
โอ้ยไอ้เจ็ด
ตายตายตายเจอ
ไม่มี
เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบนได้ด้วยเหรอ
เจดระวังดิ
ตายตายตาย
ลงเหลือกรรมการโดน
เฮ้ยใครยิงโดนวะ
โดนแล้วโดนแล้ว
ใครยิงโดน
นู่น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 เฮ้ยสีแดงสีแดงยิงกับไอ้สีแดงยิงตัวประกันครับ เดี๋ยวสีแดงแพ้ครับยิงตัวประกัน ใครยิงใครยิงชี้เลย
หายใจลึกๆดิ
ไม่รู้เห็นกลับมาก็โดนแล้ว โอ้ย
นี่โดนตรงไหนอะ
โอเคครับ เสมอเสมอเสมอครับโอเคครับไปอีกรอบนึงอีกรอบนึง
ครับเดี๋ยวเราวางแผนก่อนดีกว่าเอางี้
โอเค
2-2ไหมหรือว่าไปหรือว่าอยู่ฝั่งเดียวกัน3ลองทั้งหมดไหมเดิน4คนเดินพร้อมกันเลยวะสั่งไปแล้วลุมแบบเดินหน้าหมดเลยลองดูไหม
เออไอ้สี่คน เดินหน้า
โดนไม่เป็นไรเอาสนุกเลยอ่ะโอเค
เดินเลยนะพร้อมนะเราจะเล่นเกมเดินนะครับน้องๆไป โดน
โอ้โหจีบแล้วเหรอ เด็กวิ่งมาขวางโดนยิงเต็มหน้า
เอ้าเจดโดนเหรอ
นั่งอยู่เฉยๆก็โดนครับ
เฮ้ยกรรมการโดนกรรมการครับตัวประกันโดนยิงใครยิงเจดครับใครยิงเจดครับ
เปิด หน้า
คนเดิมคนเดิมเฮ้ยดูดิ อะไร
แดงเลย
โอ้โห
มาขออีกนะขอ
ต่อ
อันนี้ช่องอะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็ช่องแฮชแท็กฝรั่งไทยแค่นั้นเอง
ไม่เห็นรู้จักเลยไม่ดังเหรอ
ไอแผนนี้เราเอาไง
เราซุ่มรอเขาให้รู้ว่าแบ่งไปสอง
หรือว่าไปกันสี่แบบเวอร์เกาะกันสี่คน
ที่เดียวเลยเหรอ่ะโดนสี่เนี่ย
แบบจับอะไรอย่างเงี้ย ไปกันสี่คน
โอ้ไอคนหนักอะไอบัวมึงเลย
เฮ้ยแต่กูง่าย
จับมือเลยมั้งจับมือ เอออย่างเงี้ยจับอะไรกันขนาดนี้จับห้องมึงอะแบบปิดหน้ากูแล้วกูไล่ยิง
ตัวหน้า
นี่ตัวหน้านี่ เอาละครับ
แดงพร้อมนะครับ
พร้อม
เริ่มครับ
นอน
อ้าว
ตะกล้องก็โดนด้วยเว้ย
โอ้
ฝั่งนี้มาอยู่4 คนละ
อะไรวะ มึงลงไปดิเวลามึงเล่นน่ะเขายังไม่ได้เล่นกันเลยโอเคโอเคให้ฟังแยกฟังแยกฟัง2-2
เล่นมาถึง4 วิโอ้โห
2-2
พร้อมนะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ
เดินลุยเลย อุ้ยโอ้โหจบ เดี๋ยว
เฮ้ยอ้าวโดน เงินออกหนึ่งครับ
โดนมือเลยอะ ไอ้ได้เขา
ไอ้ ใครยิง
เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืน
จากกล้องนะคะ
โดนแล้วโดนแล้ว เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนปืนตุ้มเหรอ อันนี้ออกมากเลย
น้ำเงินออกอีกหนึ่งครับน้ำเงินเหลือสอง แดงเหลือสามครับ
เก็บหมดครับผม
สวย แพ้แล้ว
แพ้แล้วน้ำเงินแพ้ถอดเสื้อโดนห้านัดครับ
โอ้ ย
เป็นยังไงครับนอนๆเจอหน่อย
โอ้ยตาย
ชนะเมื่อกี้เก็บหมดครับผม ก็มาจากช่องแฮชแท็กอ่ะมัน number one อยู่แล้วป่ะ
บทลงโทษจะโหดแค่ไหนเราไปดูกันครับ
เข้ามาเลยจะยิงใครจะเลือกยิงใครแฮชยิงนัดกันนะ
มาครับนัดมาดิครับ
อันนี้มาอย่างนี้หน่อย
นัดน้องมา พร้อมแล้วใช่ปะ
นัดนะ
3 2
1 ยิง
1
พอปุ๊บ
ร้องไห้แล้วนี่ เฮ้ยอยากแก้ตัววะ ดูเอาคนนี้หน่อย โอ้ยเหม็นอยู่นี่
โอเคครับทีมผมก็ถือว่าอ่อนให้ก่อนรอตาหน้าผมฝึกแล้วผมจะมาเก็บเขาทีหลังนะครับก็คลิปนี้มาเฮดมาคลิปนี้นะครับผมปล่อยให้ฝรั่งชนะไปก่อนแต่ก็อย่างไรผมก็เคยยิงเขาอะครับ double kill อะไรอย่างเงี้ย
double kill ก็ครั้งเดียวในชีวิต
โอเคครับถ้าเกิดชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้ยโอ้ยเจอกันครับผม ตอนนี้เราเล่นกันเฉยๆนะรอบนี้เรามีทีมเดิมครับแล้วฝั่งโน้นก็เหมือนเดิมแต่รอบนี้ไม่มีฝรั่งครับฝรั่งกลัวเจ็บครับฝรั่งหนีกลับบ้านไปละฝรั่งว่าไม่เอาไม่เล่นแล้วเจ็บดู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 ตัวนู้นครับอะไรครับผมดูธงหน่อยอะไรของคุณครับเนี่ย เอาละครับ
นกสองหัวแต่ไม่สองใจครับ
เย้ พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ
พร้อมเริ่มครับ
โดนแล้ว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 
ครับ
โอ้ยโดนโดน
เอามาเก็บก่อนปืนเดียวเขาวิ่งเข้ามา
ไปนะครับไปครับ
ทำไม
ตายตายตายโดนแล้วโดนแล้ว
ไหนฟังครับ
รอบนึง
ก็บอกแล้วนะผมอยู่ฝั่งไหนผมก็ชนะครับผม
พูดมากไปเลยไปเลยไปนู่น
เริ่มครับ
ไอ้เหี้ยนี่มันดุอ่ะ มันดุยังวะ
เจ็ดเหลือเจ็ดคนเดียวแล้ว
วิ่งวิ่งวิ่งใส่วิ่งวิ่งใส่ เอาแล้วเอาแล้วฮีโร่
ไม่โดนหรอกแหม่เข้าเกาะเนี่ยอะไรเงี้ยโดนเนี่ยอะไรเงี้ยโดนอย่างเงี้ยโดน
ฝากครับผมสนุกสนานครับ บ๊ายบาย โอเคครับ